สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปหวย ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเจ๊แดง ไปสวนค่ะมื้อนี้บ่ได้ลงไร่มาลงในช่วงค่ำคืนนี่ล่ะ ไปสวนค่ะ แล้วก็ปลูกต้นข้าวโพด ปลูกข้าวโพด ปลูก ต้นถั่วค่ะต้นถั่วต้นข้าวโพด แล้วก็ หลายอย่างดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองไว้บูชาแล้วก็ ฟักทองด้วย ข้าวโพด ถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วถั่วพุ่มค่ะ อีสานเอิ้นเอิ้นถั่วพุ่มเนาะ อยากจะให้เจ๊แดงพูดไทยก็แดงก็ไม่ คุยไม่ถนัดเท่าไหร่ มาอยู่อีสาน ไปอยู่ไทยก็พูดแต่อีสานไม่ค่อยจะพูดพูดไทยแต่กับนายจ้าง คุยโทรศัพท์กับญาติกับเพื่อนก็คุยลาวทั้งนั้นเลยเลยเลยไม่ติดไทยเท่าไหร่ค่ะ พูดไทยก็จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่คนทางทางจังหวัดอื่นอยากจะให้เจ๊แดงพูดไทย ลาวไปพูดไทยมันมันดูยังไงไม่รู้มันขัดขัดค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขัดขัด แต่ก็พอจะฟังออกได้ใช่ไหมแต่คนอีสานฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งฟังไม่ลื่นหูแต่คนไทยก็อยากจะให้เจ๊แดงพูดไทย พูดไทยเป็นบางโอกาสแล้วกันนะคะ บางโอกาสวันนี้ลงสวนค่ะ ลงสวนก็ได้เอามาให้ท่านผู้ชมดูเย็นๆค่ำๆช่วยกันหลายคนนะคะวันนี้ แล้วก็ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยงวดที่แล้วก็เข้าเก้านะคะเข้าเก้า ติดที่เก้าค่ะ ติดอยู่ตัวหนึ่งตัวเด่นด้วย วันนี้จะได้ตัวไหน รอติดตามรับชม เอาเว้าไทยเหรอหลงเว้าไทยเลยเนาะ ท่านผู้ชมก็สิว่าโอ๊ยเจ๊แดงจักเว้าอีหยังพอกระเทิน อันนี้คือ ไอ้กระท่อมกระท่อมฝนตกลงมาน่ะย้านมันเน่า แล้วก็ย้านปลวกขึ้นเนาะก็เลยเอาถัง เอาถังซื้อถังมาไปรองค่ะ ไปรองแล้วแล้วก็จะได้เทปูน เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ เอา ยกซอยกันอึบ หนักหนักเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ สองสามคนยกบ่ขึ้นเด้ ค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันซะก่อน เบิ่งเจ๊แดงทำงาน ทั้งปลูกข้าวโพดทั้งยกกระท่อมค่ะ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ นะคะ ยาสายตาก็ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะเก็บเงินปลายทางฟรีค่ากล่องฟรีค่าส่งค่ะบำรุงสายตาตาฝ้าฟางยามมื้อเช้ามื้อแลง แล้วก็ ยาสายตา เจ็บตาเป็นต้อเนื้อต้อกระจกทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ สนใจครีมก็โทรมาค่ะ ศูนย์เก้าสอง แปดแปดเก้า สองห้าหกแปด ครีมชุดละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท เว้าไปเบิ่งบรรยากาศไปนำค่ะเนาะ ดูบรรยากาศไปด้วยบรรยากาศนี้หาดูได้ยากเด้อค่ะ เจ๊แดง เอามาให้ชม เป็นตาเบิ่งบ่พุ่น เนาะ สิอิจฉาพวกเฮาเด้นี่คนอยู่กรุงเทพทำการทำงานคือฮอดบ้านบ่น้อค่ะ คิดถึงบ้านไหม คิดถึงบ้านเราฝนตกทั้งคืนได้กินอึ่งเหรอค่ะ อึ่งก็ได้กินแล้ว กบเขียดก็ออกแล้วค่ะประหัดไปไต้ก็ได้มาเนาะค่ะเนาะ ประหัดก็ไปไต้กบเด้ค่ะเนาะ ภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ท่านผู้ชมเอ้ยลืมเบิ่งตัวนี้ ลืมเบิ่ง เข้าตัวเด่นค่ะ เนาะ เข้าตัวนี้แล้วก็เข้าศูนย์ เนาะเนาะ อยู่นี่บ่มีหกบ่มีเก้า เข้าตัวนี้เข้าตัวนี้ เนาะแล้วก็เข้าเก้าเต็มเต็มเลยค่ะ ตัวไหน หก เก้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ แหมเข่าเที่ยวนี่เข่าทั้งบนทั้งล่างเข่าเต็มเต็มเลยเนาะค่ะเนาะ นี่คืองวดที่ผ่านมาค่ะ งวดนี้ได้ตัวใดเจ๊แดงเขียนไว้แล้วไปเบิ่งนำกันค่ะ หกนี่ตัวท้ายอยู่นี่ชอบออกตั้งตะล่าง ตัวสองตัวนี่ชอบออกตะบนคิดว่าสามเก้าสิมานำกัน หรือว่าสามมาแห้งหรือจะเป็นหกเก้า บ่แม่นเนาะเป็นหกเก้าศูนย์ วันนี้จับคู่เพิ่นจับคู่หกศูนย์ถูกเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงจับคู่ให้ก่อนค่ะ จับคู่ให้ก่อนเนาะ หก สี่ สอง หนึ่งเจ็ดสอง ถ้าตรงกันจัดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะสี่เจ็ดห้า แล้วก็ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดห้าบ่ตรง สำหรับไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมีตัวนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ มี มีตัวใดกันล่ะ สี่ สี่ค่ะ ตัวนี้สี่ตรงกับกับตัวนี้ตัวนี้ ถึงสิมาแรงกับบ่มาเด้อค่ะงวดที่แล้วสามกับบ่มาคือเก่าเนาะ ถ้าสามยังบ่มา ที่นี่เจ็ด เจ็ดอยู่ตรงกลางเหมือนเก้าค่ะเก้านี่บ่ตรงกลางนี่บ่ขาดจักเที่ยมีงวดที่แล้วนั่นผิดเนาะ มางวดที่ก่อนเนาะบ่ถูกต้อง ทั้งสองตัวเลยค่ะ เจ็ดห้าไม่น่าจะมาด้วยกันจะมาด้วยกันไหม เจ็ดห้าสิมานำกันบ่ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยคือสี่คือสี่เจ็ดห้าเด้อค่ะ คือสี่เจ็ดห้านะ สี่เจ็ดห้า งวดก่อนนี่ สามเก้าหกมาหกเก้าศูนย์มาหกศูนย์ ตัวนี้ชอบลงล่าง ก็เหมือนงวดนี้แปดโอ้ยห้า น่าจะลงล่างค่ะ ตัวเจ็ดน่าจะขึ้นบนค่ะถ้าห้ามาห้ากับอะไร ตัวที่คิดว่าจะมาเนาะ หาอย่างเนาะเนาะ ห้าศูนย์ บ่ ห้าแปดบ่ เนาะ ถ้าห้าเจ็ดตรงกันกับตัวนี้ ห้าสองเจ็ดสอง มาได้คือกันค่ะ เคยออกสามตัวมาแล้วนะคะตรงอย่างนี้แล้วก็ตรงอย่างนี้เคยออกสามตัวมาแล้ว อย่างนี้สี่เก้าเจ็ดนี่เคยออกสามตัวมาแล้วอยู่ตรงนี้ เนาะค่ะปีก่อนก่อนพุ่น เนาะสำหรับปีนี้ปีว่าท่านได้เห็น สี่เจ็ดเก้าได้เนาะค่ะเนาะ เจ็ดน่าจะต้องมาแห้งแน่ๆเลย เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยคือตัวนี้ก็สำคัญเด้อค่ะท่านบ่หลุดจักเที่ยเด้ เอามาใส่กันเบิ่งน่ะ ก็ติดเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาแรงคือเจ็ดนะคะตรงนี้วงไว้ก็เจ็ดด้วยเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดแปดได้เลยเนาะ แสดงว่า เจ็ดเก้าได้เลยฟันธงเจ็ดแปดอ่ะ เจ็ดสี่ เนาะค่ะ เอาเป็นแนวทางซื่อๆดอกค่ะท่านผู้ชมเฮาเบิ่งอยู่พี่คำนวณอยู่นี่เขาเจ้าหมุนอยู่กรุงเทพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเก้าศูนย์เนาะคำนวณถูกเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกัน นะคะสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด นะคะ ครีมกับสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สั่งซื้อเขามาได้ค่ะ เลขเด่น ก็ เลขเด่นคือ อาจจะเป็นเจ็ดเป็นห้าล่ะค่ะท่านผู้ชม เด่นเจ็ดเด่นห้า ห้ามันมายากห้าบ่มากอะ เอาไปใส่ตัวใหม่ค่ะสำหรับเลขห้าเนาะมันเคยออกตารางค่ะ เคยออกตารางเคยเคยถูก ตรงๆมาแล้วครั้งหนึ่งสองตัวนี้แต่สองตัวนี้ถูกบ่อยบ่อยตะกอนนะแต่ตอนนี้ไม่มาด้วยกันเลยค่ะ น่าจะมาเดียวเดียวคือเจ็ดเนาะค่ะ เอา จะมาน้ำปั่นไว้งวดนี้ตรง เจ็ดห้าเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะสั่งซื้อครีมมาได้สั่งซื้อแคลเซียมมาได้ค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ